คือการต่อแบบ Star นะครับ แบบ Delta นะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการต่อสายเข้ามอเตอร์ไฟฟ้า สาม เฟสโดยตรง หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ การต่อสายเข้ามอเตอร์ไฟฟ้า สาม เฟสโดยตรง โดยทั่วไปแล้วสามารถต่อได้ สอง วิธี การต่อใช้งานแบบ Star หรือการต่อใช้งานแบบ Delta นะครับ ทีนี้เรามาดู nameplate มอเตอร์กันนะครับ ว่าจะต่อใช้งานแบบ Star หรือแบบ Delta นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือ แรงดันไฟ หกร้อยเก้าสิบ โวลต์นะครับ ก็คือให้ต่อแบบ Star นะครับ แรงดันไฟที่ สี่ร้อย โวลต์นะครับ ให้ต่อแบบ Delta นะครับ แรงดันไฟ สี่ร้อยสิบห้า โวลต์นะครับ ให้ต่อแบบ Delta นะครับ ส่วน nameplate ตัวที่สองนะครับ แรงดันไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ให้ต่อแบบ Delta นะครับ แรงดันไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ถึง สี่ร้อยสิบห้า โวลต์นะครับ ให้ต่อแบบ Star นะครับ ส่วน nameplate มอเตอร์อันที่สามนะครับ แรงดันไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ให้ต่อแบบ Star นะครับ แรงดันไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ถึง สี่ร้อยสิบห้า โวลต์นะครับ ให้ต่อแบบ Delta นะครับ ส่วนอันที่สี่นะครับ ตัวนี้ แรงดันไฟ สี่ร้อย โวลต์นะครับ ให้ต่อแบบ Delta นะครับ แรงดันไฟ หกร้อยเก้าสิบ โวลต์นะครับ ให้ต่อแบบ Star นะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการต่อแบบ Star นะครับ แบบที่สองนะครับ จะเป็นการต่อแบบ Delta นะครับ การต่อแบบ Star นะครับ ดับเบิลยู สอง ยู สอง วี สอง นะครับ ต่อถึงกันนะครับ การต่อแบบ Delta นะครับ ดับเบิลยู สอง ยู หนึ่ง ต่อถึงกันนะครับ ยู สอง วี หนึ่ง ต่อถึงกันนะครับ วี สอง ดับเบิลยู หนึ่ง ต่อถึงกันนะครับ การต่อแบบ Star นะครับ แบบนี้นะครับ ดับเบิลยู สอง ยู สอง วี สอง ต่อถึงกันนะครับ แบบนี้คือการต่อแบบ Star นะครับ ส่วน ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เราจะจ่ายไฟให้ตัว มอเตอร์นะครับ ก็จะเป็น แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ ส่วนการต่อแบบ Delta นะครับ เราก็จะกลับจุดนี้นะครับ แบบนี้ก็คือการต่อแบบ Delta นะครับ แล้วก็จะจ่ายไฟให้ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ ก็คือการต่อแบบ Delta นะครับ นี่เราก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ การต่อแบบเดลต้านะครับ ตัวนี้แบบนี้นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ แอล หนึ่ง ก็จะ แอล หนึ่ง ก็จะมาเข้า อ่า ยู หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง ก็จะมาเข้า ยู หนึ่ง ส่วน แอล สอง นะครับ ก็จะมาเข้า วี หนึ่ง นะครับ ส่วน แอล สาม นะครับ ก็จะมาเข้า ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ จะมาเข้า ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ส่วนสายเส้นนี้นะครับ สายเส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นสายกราวนะครับ สายกราวเราก็ต่อเข้ากับ ตัวโครงมอเตอร์เลยนะครับ มันก็จะมีจุด ต่อสายกราวอยู่นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ต่อสายกราวนะครับ นะครับ การต่อแบบ เดลต้านะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ